นายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเตรียมความพร้อมจัดงานคืนความสุขให้ชาวนา วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่ ชั้นสอง อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี นายจารุวัฒน์เกี้ยงเกลาในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเตรียมความพร้อมในการจัดงานโครงการรณรงค์และถ่ายทอดเทคโนโลยีการลดต้นทุนการผลิตข้าวเพื่อคืนความสุขให้ชาวนา โดยมีนายยศพลทัพพระจันทร์เกษตรจังหวัดนนทบุรี นายชัยพรสารพันธ์ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต นายฉลวยขันจำนง นายกอบต.ไทรใหญ่ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมประชุม ซึ่งกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี กลุ่มส่งเสริมการเกษตร ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการเผยแพร่เทคโนโลยีการผลิตข้าวที่ถูกต้อง ให้ชาวนาได้มีความรู้ ความเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง พร้อมได้รับทราบแนวทางการลดราคา ปัจจัยการผลิตของคสช.โดยกำหนดจัดงานในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดสโมสร หมู่ที่ เก้า ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี และได้เรียนเชิญนายธนนท์เวชกรกานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในการเปิดงาน สำหรับภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานต่างๆ เพื่อเผยแพร่มาตรการแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกร คาดว่าจะมีเกษตรกรเข้าร่วมงานประมาณ หนึ่งพัน คน ทั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ชาวนาได้ร่วมแสดงความคิดเห็น และร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับด้านการเกษตร อันจะนำไปซึ่งความสุข ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีอันจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาจังหวัดนนทบุรีต่อไป นางสาวอรุณีกาญจนสารักษ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรี จิตทิมา รัตนสุนทร รายงาน